สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวนะคะแม่แม่ แม่แม่ก็สงสัยอยู่นะคะ โอ้ยทำไมเปิดคลิปมาดูนี่เจอแบบนี้นะคะแม่แม่ นี่คืออบสมุนไพรนะคะ ตู้อบสมุนไพรประจำบ้านนะคะแม่แม่ โอ้นี่นะคะ ตู้อบสมุนไพรของเรานะคะ
สวัสดีครับ
ตู้อบนะคะแม่แม่ตู้อบ
โอ้สวัสดีแม่ FC นะครับ
โอ้
เอาเตะเขาตุ่นนี่
โอ้
กระแตนี่ต้องอยู่ในรัง
กระเต <laughs> น้องกระเต
รังส่วนตัว
ลังส่วนตัวนะคะแม่แม่
โอ้มีที่นอนด้วย
เดี๋ยวให้คุณพ่ออบก่อนนะคะ
ในช่วงโควิดครับวิกฤตโควิดในหมู่บ้านเราตอนนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับต้อง
วิกฤต
เหมือนกับ
ซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้เราต้อง
ต้องรอด
รอดนะครับแม่ๆคือแบบอะไรที่เหมือนกับจะต้านโควิดได้
<laughs> ทำทุกอย่าง
เอาหมด ไม่ใช่แค่นี้นะครับลำไยหนึ่งเป๊กด้วยนะครับแม่ๆโอ้ย ขาวๆนะไม่มีฟองนะครับแม่ๆครับ
ลำไยขาวนะคะแม่แม่
เขาบอกว่ากิน
เอาอบต่อ
เออ
น้ำอะไรนะลำไยกับมะนาว
เตะเตะ
ใช่
ผสม
เตะเนมเนม
เดี๋ยวอบอีกก่อนนะครับแม่ๆ
อบอีกนะคะแม่แม่อบ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ของเรานี่คืออบทั้งบ้านเลยนะคะแม่แม่อบทั้งบ้าน ส่วนคุณทวดนี้คืออบแล้วผิดกรรมนะคะ <laughs> เพราะว่าน้องน้ำใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ ส่วนคุณทวดนี่คือ ผิดกรรมนะคะแม่แม่ กินได้กลิ่นใบมะกรูดไม่ได้นะคะ
เจ๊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  เจ๊
อันนี้คือเป็นเตาอบนะคะ คือน้องน้ำอ่ะเสียบให้ร้อนเสร็จน้องน้ำก็ถอดปลั๊กออกนะคะแม่แม่ แล้วก็เราก็อบกันทีละคนนะคะ
ไอ action หน่อยไอ action หน่อย
สูดดมน้ำสมุนไพรนะคะ ตอนนี้ควนโจ้นี่คือ แต่ก่อนนี่คือเสียงจะไม่แบบนี้นะคะแม่แม่แต่พอเราทำนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นนี่คือ โอ้โห อาการดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะ อาการดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะแม่แม่
เตะ เตะ
อ๋อร้อนร้อน
น้องกระเตน้องกระเต
แต่โม
น้องกระเตกับน้องสเต็มนะคะ แต่น้องสเต็มนะเข้าไม่ได้เลยนะคะแม่เอาต่อไปคิวน้องกระเตนะคะ
เอามา
อ้าวคิวน้องกระเตไหนน้องกระเตสวัสดีค่ะก่อน น้องกระเตสวัสดีค่ะ อ้าว ต่อไปคิวน้องกระเตนะคะ
มาเนี่ย
นู่นน้องสเต็มนะคะแม่แม่
ตบมือหน่อยตบมือให้เตะ
มาเข้า
สเต็ม
ตบมือตบมือกันไอ้ตบมือตบมือ
อ๋อดูนะคะแม่แม่
ตบมือหน่อย
เข้ากันทั้งบ้านนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย
อนุนให้กำลังใจนะคะแม่แม่กองเชียร์กองเชียร์ อันนั้นกองเชียร์นะคะกองเชียร์ได้เข้าไม่ได้เลยนะคะแม่แม่ดิ้นใหญ่เลยนะคะ
ตบมือตบมือ
หอดบ่
โอ
ไอ้มือเอาบายบาย
้ อันนั้นให้กำลังใจพี่สาวกับคุณพ่อนะคะแม่แม่
เอาบ๊ายบายสวย
น้องกระแตก็คือให้ความร่วมมือดีมากเลยนะคะโหน้องสแตมนะคะน้องสแตม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มมียิ้มอีกนะคะ
เอาบ๊ายบาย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 ก่อนบ๊ายบายก่อนเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
<laughs> อันนี้น้องน้ำตัดผมให้นะคะแม่แม่น้องสแตมนะคะ นู่นน้องสเตน้องกระแตนะคะแม่แม่ โอ้โห
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye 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 นะคะแม่แม่โอ้มี bye bye ด้วยโอ้โหโชว์โชว์มีโชว์อีกนะคะแม่แม่มีโชว์
หอดบ่
อาทุครับไปทุครับก่อน
อีกนะคะ
ทุครับไปทุครับไปทุครับ
ฮะ
อาทุครับไป
ข้างนอกนี่ก็คือมีโชว์ให้ด้วยนะคะส่วนข้างในนี่คืออบสมุนไพรกันนะคะ
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้น้องโอ้นู่นค่ะ bye bye อย่างเดียวนะคะแม่แม่โอ้
อายกสูงสูงบ๊ายบายบ๊ายบาย
นู่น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 นะคะ
เออ ไอ้พ่อหมด
โอ
เออ้
เหงื่อออกเลยนะคะแม่เปียกโชกไปทั้งตัวเลยนะคะ นู่นนะคะที่ประจำตำแหน่งนะคะแม่แม่ลังพัดลมนะคะ ที่ประจำตำแหน่งนะคะ
ให้เขาทำเขาห้าง
โอ้นู่นค่ะลังนะคะลังนอน ลังนอนนะคะแม่แม่ลังนอน
ไหนออกแบบส่วนตัวไหนผ้าห่ม
ออกแบบส่วนตัวนะคะ
ออกมาก่อน ออกมาก่อนเออ
มีที่นอนด้วยนะคะแม่แม่ มีผ้าห่มด้วยนะคะออกแบบส่วนตัว
ลังส่วนตัว ลกไก่เนาะ
รังนกนะคะแม่แม่รังนกแก้วนะคะรัง
ไปบ่ได้
นี่นะคะเตาอบของเรานะคะ เปิดหน่อยพ่อควานมีอะไรบ้างเตาอบนะคะ
นี่
โอ้ดูเปิดออกควันออกเลยนะคะแม่แม่เตาอบนะคะ
ดู ขิงข่าใบมะกรูดตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแม่
ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนพ่อควาน
หอมหอมมาก
แล้วก็ไปกินน้ำนี่นะคะเดี๋ยวน้องน้ำจะพาไปดูนะคะน้องเต้พาแม่แม่ไปดูเลย
สบาย
อันนี้ร้อนๆเลยนะคะน้ำสมุนไพรของเรานะคะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะคะแม่แม่
ใส่เกี๊ยว
อบเสร็จนู่นแก้วล้างเรียบร้อยน้องกระแตรู้นะคะแม่แม่พร้อมมากเลยนะคะ
เอาน้ำพอน้ำ
คือกินเสร็จเราก็ล้าง
นี่เกี๊ยวพอ
ไว้นะคะแม่แม่
นี่เกี๊ยว
แก้วประจำตำแหน่งนะคะแก้วของใครต้องจำสัญลักษณ์ด้วยนะคะแม่แม่ นี่ค่ะ วันนี้มะนาวหมดนะคะกิน
มะนาวหมด
มะนาวหมด
เราจะกินทุกเช้าเย็นนะครับแม่
เพราะว่าเรากินทุกเช้าเย็นนะคะโอ้ดูแผนกนะคะ แผนกเตรียมโอ้โห นี่นะคะอันนี้น้องกระเตเขาก็มีแก้วด้วยนะคะแม่แม่แก้วประจำตำแหน่งนะคะนี่แก้วน้องกระเตนะคะแม่แม่ โอ้โหมีแก้วด้วยนะคะน้องกระเตก็กินเหมือนกันค่ะอบเสร็จก็กินน้ำสมุนไพรเหมือนกันนะคะแม่แม่ นี่ เสิร์ฟนะคะ
เอาไปเสิร์ฟเอาตักให้หมด
ตักเรียบร้อย
นู่นคุณพ่อเข้าอบแล้วตอนนี้
แล้วต่อไปเป็นคิวคุณพ่อนะคะแม่แม่ นี่นะคะ คือทุกคนในบ้านนี่คืออบหมดนะคะแม่แม่ส่วนของห้องน้ำนี่คืออบแล้วนะคะน้ำอบเสร็จแล้วนะคะแม่แม่ อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อนะคะอบนะคะ ยกเว้นน้องสแตมนะคะที่อบไม่ได้ เข้าไม่ได้นะคะแม่แม่ดิ้นเลยนะคะนั่นน่ะ เข้าไปนี้คือดิ้นนะคะ อยู่ไม่ได้นะคะแม่แม่อันนี้คือเราทำเช้าเย็นนะคะทุกเช้าทุกเย็นอบเสร็จก็ต้องถามน้ำสมุนไพรพร้อมนะคะแม่แม่ควบคู่ไปพร้อมกันเลยนะคะทำทุกวันนะคะแม่แม่ตู้อบของเรานะคะ หม้อหุงข้าวนะคะตู้อบยามจำเป็นนะคะแม่แม่
บายบาย
ถนนค่ะ
บายเฮ้ยเฮ้ย
อันนั้นเป็นแผนกให้กำลังใจนะคะแม่แม่บายบายได้อย่างเดียวนะคะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นคุณพ่ออบนะคะแม่แม่คุณพ่อนะคะ
ดังครับครับครับเอาดัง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 
เล่นอย่างเดียวนะคะแม่แม่เข้าไม่ได้น้องน้ำเคยเอาเข้าวันแรกนะคะโอ้ดิ้นใหญ่เลยนะคะอบได้แป๊บเดียวนะคะแม่แม่นี่นะคะก็ชีวิตประจำวันของเรานะคะแม่แม่ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะทุกวันนะคะเช้าเย็นโอ้
เอาที่ดีเอาใส่อีก
ดู แผนกเสิร์ฟน้ำร้อนนะคะแม่แม่
ใส่อีกใส่อีก
นี่น้องกระแตนะคะอบเสร็จก็มาเสิร์ฟน้ำร้อนอบกับแม่แล้วนะคะหนึ่งรอบไปอบกับคุณพ่ออีกนะคะ
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
นี่
ตอนนี้
มีแผนกเสิร์ฟน้ำร้อนด้วย
อยู่ในรังทั้งวัน
อันนี้อยู่ในลังนะคะแม่แม่ลังที่น้องน้ำถ่ายให้ดูนะคะออกไปไหนไม่ได้นะคะแม่แม่รอตรวจพรุ่งนี้นะคะรอตรวจพรุ่งนี้
ไม่ออกไปไหนด้วย
นี่เป็นแผนกเสิร์ฟน้ำร้อนทานด้วยนะคะเสิร์ฟเสร็จแล้วก็ทานด้วยของตัวเองนี่เอาไปเสิร์ฟนะคะแม่แม่ อันนี้เป็นคนเสิร์ฟนะคะ คนเสิร์ฟน้ำ
น้ำไปกินมันเล่นฉี่แล้ว น้องสีห้อนน้องสีห้อน
นี่เสิร์ฟให้พร้อมนะคะแม่แม่โอ้ ดีนะคะที่เรามีพนักงานเสิร์ฟนะคะ <laughs> ให้ความร่วมมือทุกอย่างนะคะน้องกระแตนี่คือให้ความร่วมมือเราทุกอย่างเลยนะคะ
ตำจอก
คือทำ
ตำจอก
ตามจอก
ตำจอก ชนแก้ว ของหนูได้ของหนูแมวของหนูตำจอกมั้ง อันนั้นของพ่อปวงของแม่
ของแม่เขาแม่ แม่นั่นนะของพ่อปองตักอีกว่าลูกตักอีกว่ามันขึ้นหน่อยเถอะ
อันนั้นของพ่อปวง เอานี่ตำจอกกันนี่ไหม
นู่นนะคะเด็กเสิร์ฟนะคะแม่แม่นี่นะคะก็เป็นชีวิตประจำวันของเรานะคะทุกเช้า
ซีซั่นนี้เราต้องรอดนะครับ
ซีซั่นนี้คนโจบอกเราต้องรอดนะคะแม่แม่เราจะรอดไม่รอดเราก็ไม่รู้นะคะแต่คือเราป้องกันไว้ก่อนนะคะ
กินไว้ก่อนนะครับก็อาการก็ดีขึ้นนะครับ
กินไว้ก่อนนะคะ กันไว้ก่อนนะคะ
หลังจากที่เราทานทุกวันทุกวัน
ใช่ค่ะก็เป็นน้ำสมุนไพรนะคะแม่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ
มีบำรุงร่างกายด้วย
เรา ใช่ค่ะเราทำได้ก็ถือว่าดีนะคะแม่แม่ นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่แม่น้องน้ำก็ต้องขอบพระคุณนะคะแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาให้กำลังใจนะคะแม่แม่
ชน
ก็อย่าลืมนะคะแม่แม่กดไลค์กดแชร์กด
ชนแก้วเลยนะ
Subscribe แจ้งเตือนนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแม่แม่จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะน้องกระแตสวัสดีค่ะโอ
สวัสดี้ครับ